ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนมิสูต์สมาเณรทั้งหลายวันนี้ก็อยามาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์2,527ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี ถาแ,แถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร,ร่างกายแต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้กแกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทำไมเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี ื่าเวลานี้ดินงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเ <c oughs> <c oughs> วลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหาก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อใน,นมงน้ำมนเป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมาเลอะ,ะ,ะเลอะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> รวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบขอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปกิเลสจะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายานินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองหัจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอาน,นนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระตอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนท์นไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอนท์บอกให้พระอนท์นศึกษาเมื่อพระอนท์นเรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ดา่ดาคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงปรารบ โซงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคดีระถีวันนี้พราอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนในเรื่องภายในจะสุ่ม 4, สี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติเพื่กรรมฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกันเ <c oughs> นื้อความก็มียว่าสมเด็จพระผู้มีพระภา,าเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงไน้ทรงตัดพระธรรมทสนานิว่ามัตตาสุข,ขะริจาขคาเป็นต้น เนื้อความก็มีว,ว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไัยสรีซึ่งมีอาณาจักรติดต่อกับเมืองเมืองของกร,ก,รกรุงราชคฤห์มหาคนครเวลานั้นเมืองไผ่สรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนล่วก็เกิดโรค คนก็อดโรคก,ก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสาลีกับเมืองราชคฤนี่อยู่ใ,ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนหน้าดูอย่างพวกเราเราผมไปมแล้วทนก็นไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายก็เป็นแถวๆอัน,นดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามา ร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดีโรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาข้าอายุอาิวาตกรโรคกมาเมื่ออาหิาหวาตกรโรคนี้เขาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลวงง่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาแปลว่าอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้น คือเป็นแล้วมันตายเร็วจําไว้ด้วยนะคำว่าไอฮิวาแต่ก็โรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษพิษไมง,งโง่จะแน่นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูกัดเวลานั่นการแพทยก,ก็ดีแต่ได้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะต,ตายก็ตายเกลื่อนกระดาด เมื่อฮิวาแต์ตกระโรคมาตายกันเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจย่ทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปดในหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งม,มันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกียจจามานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติร,รัฐบารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็เดตั้งแต่รัติิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอร่ายการที่แปดกเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงทมพระราชาทั้งกดีแสนดีจึงประชุมอํำมายข้าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบสวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาบระชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทําดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างแต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารน่หารด้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2521ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสรากายน้ไภัยเกิดจากโรคโรคที่มันเกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กราทุนในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะพระองค์ึึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจึงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นังหกพวกเดรธีก็บอกว่าถ้าไปนําอาจารย์นังหกมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียว่าเห็นจะไปปันบ้นานหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาโจนที่จะเข้าพรรษากันหมายว่าทั้งปีที่สองบรรลุอภิเศกสมารธรมพธิญาณเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบขา่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเขลนแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคไข้ไข้เจ็บปัญญะหาย ภายอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกทีมีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันก็มานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริง ขณะที่ปรึกษายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าลิษวีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤิษวีองค์นี้ไปฟังเทศพร,พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิทัมานเข้ามากรงะะุงราชกฤย์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถวแถว ท่าน,นเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประโสดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่พระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โครคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจาใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าริชวีองค์นี้กับลูกชายพระบริหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคกิมหานครเมื่อท่านรับอนุมัติข้อส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพิมพิสารบัถวาย มีก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากามทับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นมนให้โรคาตตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมันหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันยาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทําอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่เหลยครับอย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพ์แสงก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกัผมผมเองก็ไปรุกสิทธิพระพุทธเจ้าพูดภาษาไทนยนะพระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้เครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยี่ยบ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง จะพระเจ้าฤชวีกับลูกชายเขุบรหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จไปโจมจะให้พระทรงพระปรมศาศรสันดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสือายของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุขโกรกหายเริ่มหายไป แล้ก็บริการอีกสองท่าระฟันแดงวัฒรมรมตศาสนารัตนสูตรเพือยานีทภูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคึ้นหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็จไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดอดเสียดเพื่อเจือเลี้ยวไหลไม่นินทาชาวบ้านและก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกเมืองไัยสรีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เกี่ยวว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแล่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบดิมยน่ายผู้ติยานก็ทรงรับวัตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นมิสารทรงทราบก็ข้าพระกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองภพศสาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าไปัตถาคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่ะเวรวนเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันก็สิบวบันก,กว่าจะเข้าบรรษาว่าเจ้าพิมพสารได้กราบทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพเจ้าก่อนค่อยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากรรดาพประสงค์ห้าร้อยรูประยะเวลลทางสิ้นทางไกลห้ายโยช์แล้วก็จัดตกไม้ห้าสีโรยปลายในิศทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดจาดำเนิน เวลานั้น,มนเ,เ,นเมพระพุทธเจ้าเสด็จจิงเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสองห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ำแล้วต้องข้าฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทำเป็นเรือกัญญาประประดับประดาได้วสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระเจ้านะเรือต้องใช้มาก500ร้อยองเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิิสานไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยออไปที่ยงเดินตามเรือไปมือพนมไปไหว้พระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ทีมีแต่พระเขามา น้าแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็ไม่กนรมาทราบข่าวว่าพระเจ้าบิมิศาลทําอย่างนั้นพระราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่คอเหมือนกันนั่งแค่คอเหือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถนนจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าปิ่พมสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาประสงค์ฉัดคือร่มฉละชัดตังบารมีร่มแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นทาให้เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดินฝั่งโน้นขึ้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบ้างบางห่วงบางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ำก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นไปเยอะไอสิ่งปฏิกูลพวกสาสกศกทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ํำองขาหมดส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็กแล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับแรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิดามานสมเด็จพระบรปในเขตเมืองไพรชาลี เข้ามาในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วก็ทรงเรียกพระอนุนว่าน,นันทะดูก่อน,อนุนนจุมานีเธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทโพตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบร,อบร,อบรอบเขตของเมืองพายซาลีทั้งสี่ทิศ พออระนรินเรนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อาบายเขาองค์สมเด็จพระบทีฑแก้วอาบาายขาพเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทาน,น้ำมนตวิธีทําน้ำมนตพระนรนคือหนึ่งอรัตนาบาร,รมีขาพเจ้าสาสิบทัศคือบาร,รมีปกติที่เรกบารมีเฉยๆสิบทัศอุปบาบารมีสิบทั์ ปรมาทบารมีสิบทัศนั่นก็มหาความดีของพระพุทธเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าประการนั่นก็จริยาสามริการคือโลกตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก <c oughs> ยาตถจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาิ พุทธ,ธาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมรคลและการาธนาความดีเขาองค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ด้วยขันในพบที่สุดหรือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้ทาทรงทําความเปลี่ยนเปลี่ยนทังหปี ต่อมาความดีของพระองค์บาร,รมีช่วยเหตุสำระมารตลอดจะอรัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติยานเนือบรรลังพระโ์เป็นพระพุทธเจ้าเพ็นอรหันต์การยังธรรมจักรตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวิคีาหรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อรัตนาโลกุตระโลกุตระธรรมเก้าประการคือมรซี่ผลสีนิพานหนึ่นง ได้ก่โสดาปฏิมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนหาหัตตมักพระโสดาติปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอนาหัตผลแล้วก็นิพพานอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอรัธนาบรามีทั้งหมดเจ็ดพระนอนุนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวดยานีตะภูตาฮนเะรื่อยไป ไปกำแพงทั้งสามด้านหรือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากับสวดรัตนสูตรญาณีแต่ภูตานิสมาคาตานนวายาแต่ท่านรู้ต่นท่านบอกว่าเมื่อพระอนุนใช้ศัพท์คําว่ายังกินจิเท่านั้นเนะป็นต้นเป็นน้ำว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้ำไปด้วยธนมนเน อย่าลืมนะธนมนบทนี้นะก็ะสาดน้ำขึ้นไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นบนบนตกลงมาตกลงก็มอมก็มอมขอามานุษย์ทั้งหลายคือเปลือกสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมด้ถบอยจำเดิมโดยการกล่าวเรียกคาถาว่ายานีทพูตานิเป็นต้นหยาดน้ำเป็นราวก็ว่า เทิดเธอชด,ดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมันดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี้นะแ้วบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันเบเทระกล่าวแล้วบรรดาอมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกมนต์น้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยก,ก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นก็นดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบ้างประตูนี้เท่าที่มีประตู แลนบอกบรรดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดก้นออกไปบรรดามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงนี้ไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางแห็บมนครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าเพดานอันวิจิตด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธอาฏนำเสด็จสมเด็จพระบรมโลก,กนาาเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรี๊กซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันลาบนหมดแล้วที่จะหมดก,กเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จไปจอมไตรมีผลมากอารบรรดาเพื่อนพิสูจน,น,น์สมเด็จนางไลยเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสิทสวัสดพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุทธิ์สมนเรณ์ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี